do kwon ผู้ที่เคยมีคนรักมากมายที่กลับกลายเป็นเกลียด วันนี้เรามาดูประวัติเขาคนนี้กันครับ ควอนโดฮยัง หรือที่เรารู้จักกันในนาม do kwon เกิดเมื่อวันที่ หก กันยายนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ในกรุงโซลประเทศเกาหลีใต้ โดเกิดมาในครอบครัวฐานะดี โดยครอบครัวของโดเป็นเภสัชกรที่มีธุรกิจขายเครื่องมือแพทย์ นิสัยของ do kwon คือเป็นเด็กเนิร์ด มักจะพูดเกี่ยวกับทฤษฎีต่างๆให้เพื่อนๆฟังเสมอ แล้วยังใช้ชีวิตอยู่กับคอมพิวเตอร์อีกด้วย โดบอกว่าเกมที่เขาโปรดปรานคือเกมอย่าง StarCraft เกมวางกลยุทธ์บริหารทรัพยากรแนว Warcraft หรือ Red Alert ซึ่งโปรเจกต์ Terra น่าจะได้ชื่อมาจากชนเผ่ามนุษย์อวกาศในเกม StarCraft อีกด้วย โดเข้าเรียนชั้นมัธยมที่โรงเรียนแดวอน เป็นโรงเรียนเอกชนในกรุงโซล ระหว่างที่เรียนมัธยมอยู่ โดทำธุรกิจสื่อสิ่งพิมพ์เกี่ยวกับวัยรุ่น ซึ่งเน้นการขายโฆษณาให้กับธุรกิจที่มีกลุ่มลูกค้าเป็นวัยรุ่น เช่น โรงเรียนสอนพิเศษ หรือโรงเรียนเตรียมเข้ามหาวิทยาลัย ซึ่งสามารถสร้างรายได้กว่า ห้าแสน ดอลลาร์ต่อปี หลังจากนั้นในปี สองพันสิบ โดก็ได้เข้าไปเรียนปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด สาขา Computer Science ซึ่งถือว่าสมชื่อกับฉายาเด็กเนิร์ดจริงๆ คือสแตนฟอร์ดเนี่ยปกติคนสมัครเข้าเรียนปีละ ห้าหมื่น คน รับจริงๆเพียงแค่ สองพัน คนเท่านั้น คืออัตราการรับเนี่ยมีเพียงแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ คือถ้าเด็กนักเรียนมัธยมเดินมา ยี่สิบห้า คน จะมีเพียงแค่ หนึ่ง คนเท่านั้นที่เข้าสแตนฟอร์ดได้ แถมยังมาพร้อมกับค่าเรียนตลอด สี่ ปีอีกเกือบ สอง ล้านบาท ต้องบอกว่าเก่งอย่างเดียวไม่พอ ต้องรวยด้วย ระหว่างที่เรียนเนี่ยโดก็ได้ไปฝึกงานเป็นโปรแกรมเมอร์อยู่ที่ Apple อยู่ได้ สาม เดือน แล้วก็หลังจากจบ สแตนฟอร์ด ในปี สองพันสิบห้า โดก็ได้เข้าทำงานเป็นวิศวกรที่ Microsoft ซึ่งทำอยู่ได้ สาม เดือนเช่นกัน ทั้งนี้หลังจากเกิดเหตุการณ์ luna ถล่ม ได้มีสำนักข่าวติดต่อไปหาเพื่อนร่วมงานของโด ทั้งที่ Apple และ Microsoft เพื่อที่จะถามเกี่ยวกับนิสัยการทำงาน แต่ก็ยังไม่มีคอมเมนต์ใดๆออกมา หลังจากนั้นโดก็บินกลับมายังเกาหลี การทำงานในบริษัทเทคยักษ์ใหญ่ไม่สามารถทำให้เขาพอใจได้ เขาอยากเป็นบริษัทเทคยักษ์ใหญ่ซะเอง โดยในปี สองพันสิบหก โดได้ก่อตั้งสตาร์ทอัพของตัวเองที่ชื่อว่า Anyfi เป็นแอปพลิเคชันเครือข่าย Wi-Fi แบบ พี ทู พี คือทำให้โทรศัพท์สามารถแชร์สัญญาณ Wi-Fi ให้กับโทรศัพท์เครื่องอื่นๆในบริเวณได้ ซึ่งโดเนี่ยเป็น ซี อี โอ อยู่ที่ Anyfi อยู่ประมาณ หนึ่ง ปี แต่และแล้วบริษัทก็ไม่ได้ไปต่อ ด้วยความที่โดเป็นเด็กเนิร์ดที่มาพร้อมกับความรู้ด้านเทคโนโลยี ทำให้โดสนใจเทคโนโลยีบล็อกเชนมาโดยตลอด โดยในปี สองพันสิบแปด โดได้เจอกับ แดเนียล ชิน ผู้ก่อตั้ง Tmall หรือ Ticket Monster บริษัทสตาร์ทอัพด้าน อีคอมเมิร์ซ ที่ถูก Groupon เข้าซื้อกิจการไปในปี สองพันสิบสาม ในราคา ส องร้อยหกสิบ ล้านดอลลาร์ โดกับ Daniels มีไอเดียเกี่ยวกับบล็อกเชนที่จะกลายมาเป็นโครงสร้างพื้นฐานให้กับระบบการชำระเงินดิจิทัลในเกาหลีใต้ จึงได้ร่วมกันก่อตั้ง Terraform Labs บริษัทบล็อกเชน Terra ในคอนเซปต์ Korea Runs on Terra โดยเริ่มจากการเข้าไปร่วมงานกับบริษัท e-commerce เจ้าใหญ่ๆในแถบเอเชีย แล้วใช้ stablecoin ของ Terra เป็นหนึ่งในวิธีการชำระเงิน ซึ่งถือว่าตอบโจทย์มากๆ ทำให้มีผู้ใช้งานกว่า สี่สิบห้า ล้านคน ณ ปัจจุบัน แดเนียล ชิน แยกไปเป็น ซี อี โอ ให้กับ Chai Corporation และ do kwon ก็รับหน้าที่เป็น ซี อี โอ ให้กับ Terraform Labs ทั้งสองบริษัทนี้ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกันแต่อย่างใด Chai Wallet ได้ยกเลิกการใช้เหรียญ เค อาร์ ที ที่เป็น stablecoin ที่ peg กับเงินวอนของ Terra ไปตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ แล้ว อย่างที่ทุกคนรู้กัน Terraform Labs ออกเหรียญ Algorithmic Stablecoin ออกมาที่ชื่อว่า ยู เอส ที แต่ก่อนหน้านั้นโดได้ทดลองทฤษฎีของตัวเองแบบไม่เอ่ยนาม โดยใช้ชื่อสมมุติว่า Rick Sanchez กับโปรเจกต์ที่ชื่อว่า Basis Cash ที่เป็น Algorithmic Stablecoin ที่มีกลไกการทำงานคล้ายๆกับ ยู เอส ที ซึ่งโปรเจกต์นี้เป็น side project ที่โดอยากจะทดลองทฤษฎีของเขาเฉยๆ เขาเลยดึงเอาพนักงานกลุ่มหนึ่งของ Terra มาช่วยกันพัฒนาโปรเจกต์นี้ด้วย แต่กลไกของ Basis Cash ไม่สามารถทำให้มัน peg อยู่กับหนึ่งดอลลาร์ได้ แต่ยังไงเขาก็ยังสามารถหยิบยกเอาบทเรียนต่างๆ มาใช้ในการพัฒนา ยู เอส ที ให้กลายเป็น Algorithmic Stablecoin ที่มีคนใช้งานมากที่สุดได้ ต้องบอกว่าปรัชญาการบริหาร Terra ของ do kwon เนี่ยเอามาจากตำราสตาร์ทอัพใน Silicon Valley เลย โดยในการนำเสนอโปรเจกต์ Terra กับ ซี เอ็น บี ซี สำนักข่าวชื่อดังเนี่ย โดได้หยิบยกเอาคำพูดของพอล แกรแฮมเจ้าพ่อในวงการสตาร์ทอัพมาใช้ว่าสตาร์ทอัพเป็นบริษัทที่ถูกออกแบบมาเพื่อการเติบโตอย่างรวดเร็ว สิ่งที่ต้องโฟกัสอย่างแรกคือการเติบโต แล้วเดี๋ยวสิ่งอื่นๆจะตามมาเอง ดังนั้นการ burn เงินโดยการแจกผลตอบแทนใน Anchor จึงไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจเลย หลายๆสตาร์ทอัพมีการขาดทุนในช่วงแรกๆมาอยู่แล้ว ในส่วนของสไตล์การทำงาน มีรายงานออกมาว่าในช่วงที่โดทำอยู่ที่ Terra พนักงานคนหนึ่งใช้คำว่าโดเป็นคนที่ narcissistic คือเป็นคนหลงตัวเอง เอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง เขามักจะชอบ micromanage จู้จี้จุกจิกกับพนักงาน บางทีมีการใช้วาจาหยาบคายกับพนักงาน และทุกอย่างจะขึ้นอยู่กับโด Terra Labs กลายเป็น one man show โดจะเป็นคนที่ตัดสินใจแทบทุกอย่างเอง แล้ว do kwon เนี่ยยังเป็นคนที่มีอีโก้สูง สังเกตได้จาก Twitter ของ do kwon เองที่มีบุคลิกที่ฝีปากกล้า ตอบกลับทุกคำท้าทาย โดยวีรกรรมที่มีกลิ่นอายของสตีฟ จ็อบส์มีตั้งแต่การทวิตว่า DAI ซึ่งเป็น stablecoin คู่แข่งจะตายด้วยเงื้อมมือของเขา การบอกว่าเขาจะไม่เถียงกับพวกคนจนหรอก รวมไปถึงการพนัน สองร้อย ล้านดอลลาร์กับคนที่ออกมาบอกว่า luna จะราคาเหลือ สิบ ดอลลาร์ในปี สองพันยี่สิบสอง หรืออย่าง Account Twitter ผู้มาก่อนการที่ออกมาบอกว่าคนที่มีเงินหนาๆ สามารถใช้วิธีการเดียวกับจอร์จโซรอสที่เขาใช้โจมตีค่าเงินมาทำลาย luna ได้ ซึ่งจำนวนเงินที่ใช้ก็ไม่ได้มากมายอะไร แค่ หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์เนี่ยก็ทำได้แล้ว หลังจากนั้นโดกด quote ทวิตนี้พร้อมกับบอกว่านี่มันเป็นเทรดที่โง่เง่าที่สุดที่เขาเคยอ่านมาในรอบทศวรรษ การเงียบเป็นตัวเลือกที่ดีของคนโง่ พร้อมกับชักชวนให้เศรษฐีที่ติดตามเขาบน Twitter เนี่ยลองมาโจมตี Terra กันดู แล้วยังมีเคสของการที่ Terra เนี่ยได้มีการพัฒนาเหรียญ Stablecoin ไทยบาทที่ชื่อว่า ที เอช ที แต่หลังจากนั้นธนาคารแห่งประเทศไทยก็ออกหนังสือมาเตือนประชาชนว่าเหรียญไทยบาทดิจิตอล ที เอช ที นั้นผิดกฎหมาย แล้วก็อย่างที่พอจะเดาได้ โดออกมาทวิตตบหน้าธนาคารแห่งประเทศไทยว่าพวกเขามักจะกลัวคุณก่อนที่เขาจะเข้าร่วมกับคุณ ตอนนี้ Terra กำลังทำให้ธนาคารกลางตั้งการ์ดแต่ยังไงเนี่ยเหรียญ ที เอช ที จะถูกนำไปใช้ไม่ว่าธปท.จะเห็นชอบด้วยหรือไม่ก็ตาม และเมื่อกลางปี สองพันยี่สิบเอ็ด เอส อี ซี ของอเมริกาได้มีการเรียก do kwon เพื่อเข้าไปคุยเกี่ยวกับ Mirror Protocol ที่เป็นแพลตฟอร์มเทรดหุ้นที่ถูกสร้างขึ้นบน Terra แต่โดตอบกลับด้วยการฟ้อง เอส อี ซี กลับแล้วยังขึ้นพูดในงาน Misery Magnet ที่มี Gary Gensler ที่เป็น Regulator ขึ้นพูดในงานนั้นด้วย โดยเขาพูดว่าเขายินดีที่จะสอน Regulators ให้เข้าใจ crypto มากขึ้น do kwon เป็นนักธุรกิจที่มีเสน่ห์สามารถดึงดูดนักลงทุนรายใหญ่ๆในวงการ crypto ให้มาลงทุนได้ ทั้ง Mike Novogratz ที่สักภาพหมาป่าแสดงถึงความเป็น Lunatics ไว้ที่แขน แดน มอร์เฮด ซี อี โอ แห่ง Pantera Capital กองทุนชื่อดังในวงการ crypto เคอเรนซี เชงเพงชาว ที่คนในวงการ crypto รู้จักกันในนาม ซี แซด เจ้าของกระดานเทรด crypto อันดับหนึ่งอย่าง Binance นั่นทำให้ do kwon ติด list Forbes thirty under thirty ซึ่งเป็นรายชื่อบุคคลที่เป็นที่สุดของแต่ละวงการที่อายุน้อยกว่า สามสิบ บุคคลที่ติด list นี้ก็ยกตัวอย่างเช่น แซม แบงก์แมนฟราย เจ้าของกระดานเทรด crypto อย่าง เอฟ ที เอ็กซ์ หรือคนไทยอย่างคุณแมนสรวิทย์ศรีนวกุลเจ้าของ Band Protocol ก็ติดอยู่ใน list นี้เช่นกัน โดต้องการที่จะสร้างบุคลิกของตัวเองให้เหมือนกับ Elon Musk แล้วมันก็ได้ผลด้วย หลายๆสื่อเอาเขาไปเล่นตอนที่เขาไปเถียงกับคนอื่นใน Twitter มันเป็นกลยุทธ์การตลาดของเขา แต่ตอนนี้หลังจากโปรเจกต์ Terra ล้มเหลวไปอย่างไม่เป็นท่า เขาจะต้องอยู่กับคำประณามว่าเขามันก็แค่คนอย่างเคนเลซึ่งเป็น ซี อี โอ ของ Enron หรืออย่าง Elizabeth Holmes แห่ง Theranos อีกคนหนึ่งเท่านั้นที่เป็นคนที่มีเสน่ห์มีวิสัยทัศน์แต่ไม่สามารถที่จะสร้างวิสัยทัศน์นั้นให้เกิดขึ้นจริงได้นักพัฒนาคนหนึ่งที่ทำงานกับ Terraform Labs กล่าวอนาคตของโดจะเป็นอย่างไรต่อไปไม่มีใครรู้บุคคลที่ชื่อ do kwon อาจจะค่อยๆถูกลืมไปจากวงการอย่างเงียบๆหรืออาจจะคืนชีพกลับมาเป็น do kwon คนเดิมกับโปรเจกต์กู้วิกฤตศรัทธาอย่าง terra สองจุดศูนย์ และทุกคนเลยครับมองว่าอนาคตของ do kwon จะเป็นยังไงต่อไปหมากไหนที่เขาเดินเกมผิดไปแล้วเขาสมควรถูกตราหน้าว่าเป็น สิบแปด มงกุฎที่หลอกเอาเงินนักลงทุนไหม ก็สามารถแชร์ความคิดเห็นอย่างสุภาพได้ด้านล่างตรงช่องคอมเมนต์เลยครับสำหรับวันนี้ New World Finance ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ